ผู้ชายที่เกิดวันพุธ ดาวแห่งราศีชีวิตของผู้ชายที่เกิดวันนี้ มีพลังแห่งการโลดแล่นและสร้างสรรค์ มุ่งมั่นไปยังจุดมุ่งหมายแห่งชีวิต เป็นคนที่เรียนรู้จากการศึกษาและวิเคราะห์ด้วยตนเอง จึงมีความเชื่อมั่นตามหลักการและเหตุผล อารมณ์ของผู้ชายวันพุธเต็มไปด้วยความฝันและการเดินอย่างมั่นคงไปสู่ความสำเร็จด้วยมันสมองและด้วยพลังของตนเอง เป็นคนมีทิฐิและมั่นใจในตัวเอง จนบางครั้งต้องระวังตัวเองไว้บ้าง หากเป็นเจ้าของกิจการหรือมีตำแหน่งใหญ่โต ชอบการเสี่ยงหรือว่าการลงทุนต่างๆ เพราะเชื่อมั่นว่าการลงทุนเป็นการกล้าตัดสินใจ มักจะนำความสำเร็จมาให้เสมอ เป็นคนรักษาสมบัติมรดกที่ได้รับไว้ไม่ค่อยจะได้ คนที่เกิดวันพุธจะต้องเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก ด้วยการแสวงหาความสามารถของตนเอง มีความสามารถและออกความคิดเห็นได้แทบทุกเรื่อง เป็นคนรอบรู้ และเป็นคนที่ฉลาด ใครคิดจะคดโกงผู้ชายวันนี้ ต้องคิดให้ดี มิฉะนั้นจะถูกจับได้แน่นอน เมื่อตอนเด็ก เป็นคนที่เกิดมาท่ามกลางความสมบูรณ์ทางกายภาพ ไม่อด ไม่อยาก แต่เป็นคนขาดความอบอุ่น ทำให้ผู้ชายที่เกิดวันนี้ เป็นคนเจ้าชู้ และชอบแสวงหา หรือมักจะเป็นคนที่มีนิสัยซุกซน ตามแฟชั่นของผู้ชายทั่วไป เมื่อมีฐานะดีและมั่นคงจากพลังแห่งดวงดาว จะเห็นได้ชัดว่าผู้ชายที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่สุขุมลึก และเป็นคนเจรจาอย่างชัดเจน จนคนรอบข้าง หรือว่าคนร่วมหารือไม่สามารถคัดค้านได้ มักจะมีความคิดที่เป็นอิสระ แต่สามารถนำไปปฏิบัติแล้วเกิดผล ดวงกับมันสมองดี จึงมีความชำนาญด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะตนแน่นอน ทำนายได้ว่า ผู้ชายที่เกิดวันพุธ จะเป็นคนอดทน และเป็นคนต่อสู้บากบั่น แต่ก็แอบน้อยใจอยู่บ่อยครั้ง อย่าเงียบจนสงัดนัก คนรอบข้างจะเอาใจยาก และอย่าพูดวกวนจนน่ารำคาญมากนัก เพราะไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับคำแนะนำของคนที่เกิดวันนี้ ต้องรู้จักในการเลือกคุย หรือสนทนากับใครก็ตาม มีเพื่อนเหมือนดูมาก แต่ระดับจริงใจก็น้อยมากเช่นกัน สิ่งที่จะต้องแก้ไข ก็คงจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่กดดัน และเก็บสะสมด้วยความร้อนรุ่ม ข้างนอกอ่อนโยน แต่ภายในใจเร่าร้อน และชิงชังรุนแรง ถ้าเป็นไปได้ อยากให้แก้ไขในส่วนนี้ มิฉะนั้นจะเป็นคนเครียดตลอดชีวิตได้